บางกอกก็สิบกระซิบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับปาล์มและบางกอกกระซิบก็สิบกระซิบครับใกล้ปีใหม่แล้วครับคุณผู้ชมปาล์มก็เลยอยากไปสัมภาษณ์ว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาอยากได้อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ ๆ อะไรบ้าง แต่ส่วนปาล์มเนี่ยอยากได้หน้าใหม่ แฟนใหม่ รายการใหม่เงินในบัญชีเยอะๆเลยสาธุขอให้ได้โอ้ยอย่าเสียเวลากับปาล์มไปสัมกันดีกว่าครับ
ก่อนอื่นเรามาก่อกระซิบแล้วก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่และขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ เอ้าส่วนหนุ่มเหล่านี้แล้วเขาจะขออะไรกันบ้างไปฟังกัน
สวัสดีครับโตโต้ครับ
สวัสดีครับ
ปีใหม่แล้วอยากได้อะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตบ้าง
อยากได้งานใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ ร้องเพลงก็เคยร้องแล้ว พิธีกรก็คือมีบ้าง
ครับ
อยากจะได้รับ
เดี๋ยวก่อนบอกพิธีกรเหมือนแบบจะมาแทนที่อะไรพี่หรือเปล่า <laughs> อยากได้งานใหม่ๆ อยากได้พิธีกรไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
ไม่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากทำเลยคืองานละคร
เนี่ยเจ้าของรายการเนี่ยลองขอเขาดู
มีละครอะไรบอกได้นะครับผมยินดีเลยนะฮะ
อันไหนเล่นเป็นตัวร้ายให้ดูซิ
เล่นเป็นตัวร้าย
ตัวร้าย
เฮ้ยนี่มันยังไงเนี่ยฮะเฮ้ยมัน
โอ้ยโอ้โหเล่นดีมากเลย โอ้โหของเขาขึ้นของเขาดีจริงๆนะฮะสุดท้ายแล้วครับใกล้ปีใหม่แล้วฝากอะไรถึงแฟนๆคลับของรายการหน่อยครับ
ก็กำลังใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ
ครับผม
บอกเลยว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราโอ้โหหนักหนาสาหัสกันทุกคนเลยไงก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับมีแต่เรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนที่สำคัญนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจด้วยนะครับ
ครับ ครับสาธุขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
บางกอกก็สิบกระซิบ